ค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทาง ลาวสตาร์นะคะทุกคนวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 วันศุกร์เนาะค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบนะคะตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็ ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะเผื่อชอบ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ FC ค่ะแต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน นะคะก่อนอื่นนะคะทุกคนเจจะพาไปดูวันที่ 24 ค่ะทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 24 หลุดหมดทุกคน จะให้เด่น 4 และ 3 มา 5 6 6 นะคะ59 ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาเลข5นะคะทุกคนมาจะใส่พี่น้อง5กับ 6 นี่ <laughs> มา 5 6 6 5 9 นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันมา 5 นะคะทุกคน 4 กับ 3 หลุดหมดนะคะวันที่ 25 ถ้าไม่ค่อยดีอยากพักนะคะทุกคนตัวเลขจับยากนะคะทุกคน วันไหนตัวเลขน้อยตัวก็จับยากนะทุกคนค่ะวันไหนมากก็จับ ยากเหมือนกันนะคะ สำหรับวันที่ 25 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 ทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นที่ใจจับมาให้ดูนะคะเผื่อท่านชอบนะคะทุกคนค่ะ 6 5 5 6 6 9 9 6 6 1 1 6 6 7 7 6 5 ค่ะ 5 1 1 5 5 7 7 5 5 8 8 5 เดี๋ยวนะคะทุกคนดูตัวเลขก่อนนะคะทุกคน 5 4 4 5 วันไหนจับง่ายก็ง่ายนะทุกคนค่ะวันไหนจับยากก็ยากตัวเลขหลายตัวนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 5 6 6 5 นะคะทุกท่านคู่ที่ใจชอบ1คู่ใจมัก 6 7 7 6 พี่น้องลาวสตาร์นะคะ ถ้าพี่น้องมักค่อยตามใจเด้อค่ะพี่น้องบ่มักพี่น้องพานเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ อยู่ที่เลข 6 และเลข 1 เบิ้ลประจำวันคือ 66 และ 11 เลข 6 กับเลข 1 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 เด่นประจำวัน 6 และ 1 เป็น 66 61 ที่เลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ 5 ค่ะ 5665 5115 ติดคู่ตัวเด่น 5665 นะคะทุกท่านค่ะส่วน 69966 6996 5775 5885 5445 ใจหาความน่าจะเป็นวางไปให้ ถ้าทุกคนชอบค่อยตามนะคะ ถ้าทุกคนไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติกับมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เข้าทุกมือเรากับบ่ได้หลุดทุกมือพี่น้องคะผู้ใดรับได้ก็ค่อยตาม ผู้ใดรับบ่ได้ก็พักผ่อนเนาะค่ะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ก็ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ที่ขอให้ FC โชคดีนะคะสุขๆมันๆทุกผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ